สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ เจอกองโจรเลย เจอโจรแต่วันเลยวันนี้ ขึ้นมาก็ เป็นโจรซะแล้วนะครับตัวนี้ โจรทรงนี้ต้องปราบด้วยสามเหลี่ยมใหญ่ อ้าวจะเข้าตำรากองโจรช้าไม่เอ่ย อีกจังหวะหนึ่งถ้าคุณไม่เข้ามุมคุณแพ้เลยนะครับ ให้โอกาสอีกจังหวะหนึ่ง ถ้าไม่รีบเดิน17ไป13นี่แพ้เลยนะ ถ้าลีลานะ <laughs> ถ้าลีลาปุ๊บจะเข้าเป็นตำรากองโจรช้าทันที นั่นเลยครับ ไม่รีบเข้ามุมงั้นผมเข้าก่อนนะครับ ผมให้โอกาสคุณแล้วนะครับ ถ้าเป็นโจรให้รีบเข้ามุมนะครับ อย่าลีลา อย่าให้เขามาปิดตัวเองได้นะครับ ปิดทางกองโจร <laughs> นะครับสำหรับ เกมแรกนี้ปิดทางกองโจร ปิดทางโจรคนนี้ไง <laughs> เอาครับคิดหนักแล้วทีนี้ ดีสุดก็คืออุดนั่นแหละครับ26 22นั่นแหละไม่มีตัวไหนดีแล้ว หรือว่าจะร่มเหรอปล่อยให้กิน2เข้าฮอตหมายเลข31ไม่ดีครับดูแล้วอ่านดูแล้วไม่ดี ขึ้นไปพยายามจะไปแทรกกินหมายเลข14เพื่อหวังกินฟรีหมายเลข17นะครับ30 25ไม่เอ่ยหรือ29 25ก็ได้ มาลองรับตัวแทรกนะครับ เตรียมมาอุดหมายเลข21อ้าวจู่ๆจะปล่อยเวลาหมดเลยท่านโอเค ไม่ปล่อยนะครับแค่ทำให้หวาดเสียวเฉยๆเข้ากิน2เรา รีบๆเดินหน่อยนะท่านผมไม่อยากเห็น ใครมาแพ้ด้วยเวลาหมดนะครับ อยากให้แพ้ด้วยเกมมากกว่า เอาให้กิน2แม่นบ่เนาะบาทนี่คือให้กินอย่างนี้ เดินผิดหรือเปล่าเอ่ยพี่ <laughs> ผมว่าน่าจะเดินผิดแล้วนะ หรือยังไง เดินผิดหรือว่าหมดทางเดินก็เลยเดินไป สุ่มสี่สุ่มห้าเฉยๆเอา ไป มา1 2 3อ่ะ เป็นบทเรียนไป อย่าประมาทนะครับ <coughs> กดยอมแพ้ไปนะครับเอาไหม คราวนี้เราเดิน ก่อน โอเคนะครับ ขึ้นมา ไปครับ5แต้มไหมหรือว่าทรงดาว น่าจะเป็นทรงดาว เอ้าเป็นย่อสั้นแต่หัววันเลยงานนี้ ย่อสั้น8มา11ไหม หรือจะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ด้วยการเดินอ้าวขึ้นตัวนี้มาแล้ว ทิศทางการเป็นย่อสั้นสูงมากครับเกมนี้ ถ้าเดิน8มา11นี่เข้าแผนเลยนะครับ เข้าแผนมาตรฐานพบย่อสั้นเลยไม่ใช่แล้วครับ ไปทั่วแล้วงานนี้สำหรับเกมนี้ คนนี้เดินน่าจะไม่ค่อยมีแผนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ อย่าเพิ่งไปประมาทคู่แข่ง หาว่าเขาไม่มีแผนไม่ได้นะครับ เขาอาจจะมีแผนอยู่แต่แผนของเขาอาจจะไม่เหมือนของเรานะครับ มานี่ครับ ทางออกไปฝั่งนู้น ไปนี่ดีกว่า ถ้าเดิน7มา11โดน2นะครับ18 15ทิ่มทันที ใช้หมายเลข23กินไปตกหมายเลข5ถ้าคู่แข่งมานะ คู่แข่งน่าจะเดิน4มา8หรือว่า10มา14ชั่วโมงนี้ ที่เหลือไม่ค่อยดีนะครับ เอาแล้วครับพี่เอ๋ยอ้าวเดิน3มา8โอ้หักปากกาเซียนหมดเลย <laughs> ผมเดาแกไม่ถูกเลยครับคนนี้ ไปเลยครับ ผมวิเคราะห์ไว้น่าจะเดิน10 14หรือ3มาหรือ4มา8แกซัด3มา8เลย คนนี้เหนือความคาดหมายนะครับไม่รู้ว่ามายังไง เดินไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่ เอาละครับสงสัยจะเวลาหมดครับกระพริบแป๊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 บแล้วไม่หมดนะครับ แกก็มาเรื่อยๆดุมๆของแกนี่แหละ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอื่อยๆ แต่เวลาเนี่ยไม่รอแกแล้วครับตอนนี้จะหมดแล้ว นะครับแกก็ไป ขึ้นไป กลัวอย่างเดียวกลัวเวลาไม่รอแก มันจะหมดเอาให้ได้ ขึ้นมา ต่อไปเข้าฮอต ขึ้นมานี่ ปิดทางขึ้นไป อย่าไปว่านะครับสมมุติว่าผมเจอคู่แข่งนู่นนี่นั่นไม่ค่อยเดินไม่ค่อยดีอะไรก็ อย่าขอร้องแฟนๆ FC ทุกท่านนะครับอย่าคอมเมนต์ในเชิง ดูถูกคู่แข่งพูดง่ายๆนะครับ ผมว่ามันเป็นจรรยาบรรณอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ที่เราต้องให้เกียรติคู่แข่งนะครับ คู่แข่งคู่แรกอ่อนมากเลยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ต่อให้ผมไม่เก่งหรือไม่เก่งผมก็ไม่ค่อยชอบคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้นะครับ เราอย่าไปคอมเมนต์เขาแบบนั้น หาคนเก่งๆมาเล่นด้วยหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ผมไม่สามารถไปสรรหามาได้นะครับ เนื่องจากว่าเราเวลาเราแรนดอมเข้าไปเนี่ยเกมมันจะสุ่มประกบคู่ให้เรานะ ไม่ใช่เราไปสรรหามาเองนะครับ เราอยากเลือกเล่นกับใครก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เกมเขาสุ่มให้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งที่เราเจอน่ะ จะเหนียวไหมหรือว่าจะหลวมนะครับก็ไม่รู้นะครับโอเคเนาะคู่แข่งคู่แรกจบไปครับ ก็พยายามให้เกียรติคู่แข่งแล้วกันนะครับ คู่นี้ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานนะครับไปครับ คู่ที่สองนะครับ คู่นี้คนนี้ชื่อไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ชื่อไม่เพราะเลยแต่ไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งได้ นะครับเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งได้ ขึ้นไปครับ เอ้าเป็น5แต้มพิฆาตหรือเปล่านะเนี่ย5แต้มทรงนี้เขาเรียก5แต้มพิฆาตนะครับ นั่นแหละครับงานนี้ มาจริงๆด้วย ขึ้นไป แล้วก็มักจะต่อตัดข้างเข้ามาทรงนี้นะครับ คนเล่นเยอะนะครับ มีคนเล่นเยอะมากทรงนี้ มุดเข้ามาพี่17 22ตามแผนนะครับนั่นแหละ ปล่อยให้มุดเข้ามานะครับปล่อยให้มุดเข้ามาเลยถ้าเจอทรงนี้อย่าไม่ต้องไปขวางเขาครับ จุดมุ่งหมายเขาก็ต้องการมาหมายเลข22นี่แหละเพื่อมา เป็นเบี้ย1กัก2ก็คือกักในที่นี้ก็คือกักหมายเลข30แล้วก็หมายเลข31ให้ขยับยากๆนะครับ มันจะได้แพ้เขานี่คือแผนเขาเลยนะครับโอเค จุดมุ่งหมายเขาก็มีประมาณนี้นะครับ ปล่อยเลยแล้วก็เนี่ยครับดูนะดูสูตรนี้นะ ดูให้ดีๆนะครับสวยงามมากครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับสุดยอดเลยแหละครับ มองแทบไม่ทันเลยแหละ ปล่อยให้มาเลยอย่างว่า <laughs> สุดยอดเลยแหละครับ ไล่กินก่อน แล้วก็เอา31มาหนุน27ก่อน หนุนไว้ปุ๊บปิดทางตัวหนึ่งแล้วเหลืออีกตัวเดียว ดักไว้เลยเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ มาครับ ขึ้นไป เขาน่าจะเดินทรงเดิมคนนี้นะครับ นั่นแหละครับทรงเดิมทรงเดิม เป็นแบบเดิม เราก็เป็นมาตรฐานทั้งไปทั้งกลับนะครับ พบ5แต้มสุดยอดแล้ว5แต้มพิฆาต ขึ้นไปต่อเข้ามาอีกไหมท่านเอ่ย ไม่ต่อครับงานนี้ <laughs> งานนี้ต่อฝั่งนี้นะครับ ขึ้นไป อ้าวต่อจนได้โดน2หลังนะครับ ไต่ตรองไม่ดีเท่าไหร่โดน2หลัง1 2เรียบร้อย เรียบร้อยครับคู่ต่อสู้ปล่อยจอยแล้ว คู่แข่งปล่อยจอยเพราะว่า โดนลูกนี้ เรียบร้อยนะครับคู่ที่2ไปแต่ได้ช็อตสวยๆนะ เกมนี้ได้ช็อตสวยๆไปลงเป็นคลิปสั้นนะครับ มาครับ ขึ้นมานี่ คู่ที่3นะครับคู่แข่งเดิน จะเป็นพุ่งหัวหรือเปล่ากำลังเล็งๆอยู่ โอ้เป็นอะไรเนาะนี่ ทำไมเดินมาทรงนี้ แหลมขึ้นมาเลยต่อซะละมั้งนี่อดใจไม่ไหวครับต่อเลยดีกว่า ต่อไปเลยครับงานนี้ ไปเข้ากินมันก็มาทางนี้ เราก็ กดดันลงไป ไป1กัก2ไป1กัก2นะครับ หนีขึ้นมา เตรียมตั้งต่อ ขึ้นมา ต่อไว้ก่อน โอเค ขึ้นมานี่ ร่มซะดีกว่ามั่งร่มไปเลย ร่มไปเลย ร่มไปเลย นะครับ เข้าฮอตนะครับ มานี่ก่อน วิ่งกลับไปกลับมาก่อน ตัวนั้นมันล็อกกันแล้ว อีตัวเนี้ยมันล็อกกันแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว นะครับ มันล็อกไปแล้วนะครับ หนีไม่พ้นอยู่แล้ว อย่านะพี่อย่ามาประพฤติปล่อยเวลาหมดนะเหลือตัวเดียวแล้วไม่เดิน พี่อย่ามาทำแบบนี้นะ <laughs> พี่ผมว่าผมจะไม่เจอแล้วนะสถานการณ์แบบนี้ โอ้โห เจอจริงๆครับท่านผู้ชม แม้เจอจริงๆนะครับ ผมสั่งสติ๊กเกอร์หัวเราะแล้วก็บอกรอนานแล้วนะครับ แกยิ่งไม่เดินใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห สุดยอด เจอจนได้นะครับ ปล่อยเวลาหมด นาทีมาลองดูเขาจะเดินอีกไหมครับ ไปดูนะเขาจะเดินไหมเอ่ย เอาเดินนะครับ ที่เกมนี้เดินนะแต่เมื่อกี้นี่ไม่เดินนะครับ สุดยอดเลย นะก็เดินได้นะแต่ไม่เดินเฉยๆนะครับ เหมือนอยากทรมานเรา <laughs> แน่นอน ทำไปเพื่ออะไร เนี่ย พอตอนนี้ก็เดินเฉยเลยนะครับ นะปล่อยไปครับ เมืองไทยเมืองพุทธให้อภัยกันได้เสมอ ต่อให้เขาเลือกสินค้าทั้งร้านแล้วไม่เอาสักชิ้นก็ได้ <laughs> พอเมืองไทยเมืองพุทธ ไปครับ โอเค ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับ ปล่อยไป ไปนี่ ปล่อยไป หนี ต่อไปเข้าฮอตนะครับ17 21มันต้องเดินได้มันเดินได้ตัวเดียวครับตอนนี้เดินได้ตัวเดียวอยู่14 17 47เราก็เข้าฮอตเลยล็อกยาวเลยขยับอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ต่อไป มานี่ก็ ยึดนี่ก่อน มาครับเหลือตัวเดียว อย่าบอกนะว่าปล่อยเวลาหมดอีก <laughs> อย่านะ คุณต้องอย่างนี้สิ ขอบคุณครับพี่ท่านไม่ปล่อยเวลาหมด มาครับ มาเลย คู่ที่4นะครับ วันนี้ให้พิเศษเลยเป็น4คู่ เพราะว่าเจอ ปล่อยเวลาหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำให้เซ็งไปเลยทีเดียว สิ่งที่เราไม่หาไม่อยากหาไม่อยากเจอนี่เจอดีแท้ๆนะ ขึ้นมานี่ ไปครับ ขึ้นไป อ้าวหมุนมา ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า ขึ้นมา สะบัดอุดไปก่อน ต่อตัดข้างขึ้นมา นี่แหละครับ ขึ้นไป ต่อไปครับ ไปนี่ แทรกกิน มานี่ ขึ้นไป เข้ากิน 23 19 จะได้สวยๆ โดน3นะครับ ถ้าเขาเข้ากิน 23 19 จะโดน3ทันที นั่นแหละครับ กำลังจะพูดอยู่ว่าถ้าท่านไหนไม่รู้ให้คอมเมนต์ถามได้นะครับ ว่าโดน3ยังไงกำลังจะพูดอยู่ <laughs> แต่พอดีเขาเดินให้พอดี กลัวว่าแสดงว่าเขาอาจจะตั้งใจก็ได้ว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าโดน แต่ เข้ากินเฉยๆโอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่เดินเข้ากินให้ โอเค ตัดหน้าไปให้ตัดเลย ไม่ตัดเป็น5แต้ม เป็น5แต้มทรงตัดข้างไม่เอ่ย ไม่ใช่นะครับ เป็นทรง5แต้มปกติ5มา9โอ้ไม่ใช่เว้ย เป็นกองโจรนะครับ โจร5แต้ม16 20 16 20เราก็ขึ้นไป โอ้ต่อตัดข้างเฉย มานี่ ค้ำเป็นสามเหลี่ยมไว้ก่อน ไปนี่ ถ้าเราเดิน22 17ให้กิน แล้วเดิน19 15แล้วเราต่อ27 24เราได้3ต่อนะครับ แล้วมาลุ้นปลายกระดานเอาไป แล้วมาลุ้นปลายกระดาน มาแล้ว วิบวับวิบวับเลยแหละงานนี้เราชนะนะครับเดินไหนก็ช่างไปทางหมายเลข8ก็เหมือนเดิมนะครับไล่ดูแล้วนะครับเนี่ยจะมา11หรือมา10น็อกเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้เขาเดินมาหมายเลข8ผมก็จะขึ้นไปทางนี้แหละทีนี้ก็มาลุ้นว่าเขาจะมา11หรือมา12ก็น็อกเหมือนเดิมนะครับ วิบวับเลยละงานนี้ โบ๊ะ นี่แหละครับ